ขณะนี้ผมอยู่ที่ Club สี่สิบห้า นะครับ มาร่วมงานกิจกรรมของทางด้านอิซูซุตังปักอุบลเรานะครับ และก็มาพบลูกค้าของทางด้านอิซูซุนั่นคืออาจารย์วินัยไมถึงนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งก็แล้วกันครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ปัจจุบันนี้เป็นข้าราชการบำนาญหรือว่าทำงานอยู่ครับ
อ่าเป็นข้าราชการบำนาญครับ
ครับ เดิมทีนี้ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
อ่าเป็นครูครับ อยู่โรงเรียนนารีนุกูลสองครับก่อน
อยู่นารีนุกูลสองเกษียณนานหรือยังครับ
ครับ เกษียณมาปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้วนะครับ
ปีสามเดือนละสามเดือนสี่เดือน
ครับผม หลังเกษียณนี้ไปประกอบอาชีพอะไรทำอะไรครับ
เอ่อ ทำสวนเล็กๆน้อยๆครับ
เอาเล็กน้อยๆนั่นคือสิบยี่สิบไร่
ครับ
<laughs> เป็นสวนอะไรครับ
อ่ามีสวนยางครับ
สวนยางพารา
ครับ
โอ้ ไม่เหนื่อยเลยฮะ
เอ่อทำไว้ตั้งแต่ยังไม่เกษียณครับทำมาสิบห้าปีแล้วสิบห้าสิบหกปี้
โอ
แล้วครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็
สวนยางพารานี่อยู่ที่ไหนครับ
อ่าตำบลหัวเรือครับ
ตำบลหัวเรือ
ครับ
ห่างจากบ้านพักไหมฮะ หรือว่าอยู่
อ่ะ ห่างจากบ้านพักสองกิโลครับ
สองกิโลนะครับ
ครับ
มีลูกมือไหมหรือว่าทำคนเดียวหรือยังไงฮะเป็น
เอ่ อ ตอนปลูกนะทำมาคนเดียวแต่ปัจจุบันนี้กรีดได้แล้วก็ จ้างคนกรีดครับ
อ๋อครับผม ตอนนี้ราคายางตกกิโลกรัมละเท่าไหร่ตอนนี้
เอ่อยางก้อนถ้วยที่ทำกันในทางภาคอีสานนะก็ตั้งแต่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด บาทถึง ยี่สิบสาม บาทขึ้นขึ้นลงลงตามราคาตลาดครับ
ครับผม ราคาต่ำสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ ราคาต่ำสุดนี่
ช่วงนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด บาทครับ
ยี่สิบเอ็ดบาท แล้วเคยสูงสุดเท่าไหร่ฮะ
เอ่อปีนี้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทครับ
ครับ ในอดีตนี่เคยขึ้นไปกิโลกรัมละ
เอ่อปี หกสี่ ขึ้นกิโลกรัมละ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับ
โอ้ อยู่ได้ไหมฮะ ราคาพวกนี้เนี่ย
เอ่อ
ยี่สิบสามบาท ยี่สิบเอ็ดบาท อยู่ได้ไหม
ถ้าเป็นเกษตรกรอย่างเดียวก็อาจจะจะค่อนข้างต่ำสักหน่อย
อ่าฮะ
แต่ว่า ผมนี่เป็นเป็นการเสริมนะครับก็ก็
เป็นรายได้เสริม
ครับเป็นก็ก็อยู่ได้ครับ
เพราะว่าเราเองก็มีบำนาญอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ได้ใช่ไหมครับผม
ครับ
ครับ อ่า แน่นอนการไปสวนยางก็ต้องใช้รถใช้ราเนาะครับผม
ครับ
ปัจจุบันนี้มีรถอยู่กี่คันครับ
สามคันครับ
สามคันนี้เป็นรถ
รถ
อะไรฮะ
ปิกอัพโตโยต้า หนึ่งคันแล้วก็รถ
มีปิกอัพโตโยต้าหนึ่งคัน
ครับแล้วก็รถเก๋งโตโยต้าหนึ่งคันครับแล้วก็อีซู
ครับ
MU-X รุ่นอัลติเมท หนึ่งจุดเก้า หนึ่งคันครับ
หนึ่งจุดเก้า อีกหนึ่งคันนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะมาตัวใช้ MU-X นี่คือในอดีตนี้คือใช้รถอิซูซุมาก่อนไหม
อ่าเคยใช้กับรุ่นอะไรมังกรทองซื้อสมัยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
มังกรทอง
ครับปิกอัพครับ
เป็นรถคันแรกในชีวิตหรือเปล่าครับ
ครับใช่ใช่ครับ
ตอนนั้นที่เลือกซื้ออิซูซุมังกรทองนั้นเป็นเพราะอะไร
เอ่อ ฟังจากการโฆษณาแล้วก็จากผู้ใช้นะหนึ่งและประหยัดน้ำมัน
อ่าฮะประหยัดน้ำมัน
ครับสองสมัยนั้นในเปรียบเทียบกับรถปิกอัพรุ่นเดียวกันมังกรทองมีรูปร่างที่สวยกว่ายี่ห้ออื่นครับ
อ๋อรูปร่างหน้าตาสวยกว่าเพื่อน
ครับ
แล้วก็มีหนำซ้ำยังประหยัดน้ำมันด้วย
ครับ
อ่าฮะเวลาขายต่อก็ได้ราคาดี
ครับ
ครับผมใช้เอ่ออิซูอิซูซุตังเอ่อตัวปิกอัพคันนั้นนานไหมครับ
เอ่อประมาณห้าปี
ประมาณห้าปี
ครับซื้อปีสี่สามขายปีสี่เก้าครับประมาณห้าหกปีเนี่ยครับ
ห้าหกปี
ครับ
ขายออกไปไปว่าไปเปลี่ยนเป็นรถอย่างอื่นแทน
ครับ
อ่าฮะแล้วคิดยังไงถึงกลับมาซื้ออิซูซุอีกครั้งหนึ่งทีนี้ครับ
ก็ ดูหลายยี่ห้อนะจริงๆแล้วครับแต่ก็มาเปรียบเทียบ เทคโนโลยีที่ช่วยในการขับขี่
อือฮึ
แล้วก็ขนาดเครื่องยนต์ครับ
ครับ
แล้วก็เปรียบเทียบเรื่องของการ สิ้นเปลืองเชื้อเพลิง
อ๋อการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงด้วย
ครับก็มา
ครับผม
ดูแล้วว่าเออเหมาะสมกับ พฤติกรรมการขับขี่ของเราด้วยครับ
อือฮึ ก่อนที่จะมาซื้อตัว MU-X ดังกล่าวนี้คือได้ไปตระเวนทดสอบเอ่อหมายว่าไปทดสอบยี่ห้ออื่นไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ครับครับ
ไม่ต้องเอ่ยก็ได้นะครับผมว่าได้มีโอกาสไปตระเวนไปยี่ห้ออื่นไหมครับผม
ครับก็ไปดูหลายยี่ห้อครับแต่ก็ดูแต่ข้อมูลนะครับไม่ไม่เคยไปทดสอบกับเขา
หลายยี่ห้อ อ๋อหมายว่าแต่ว่าไปชมตัวรถไหม
ครับไปชมตัวรถแล้วก็ค้นหาข้อมูลเดี๋ยวนี้จากสื่อออนไลน์นะครับเปรียบเทียบ
อ๋อ พูดง่ายว่าตอนนี้การหาข้อมูลไม่ได้ขอข้อมูลจากเซลล์แล้วหมายว่าเราค้นหาเอง
ครับจากเซลล์แล้วก็จากการดู ที่ผู้ใช้
อือฮึ
พูดคุยกันในในสื่อออนไลน์ แล้วก็เปรียบเทียบเรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดหลังจาก
อืม
ซื้อมาก็คือดูข้อมูลรอบด้านนะครับ
อือฮึ โอ้แสดงว่าเดี๋ยวนี้คือพูดง่ายๆว่าคุณลูกค้านี่คือพูดง่ายว่ามีความรู้อาจจะมากกว่าเซลล์ด้วยซ้ำไปเพราะว่าหาข้อมูลเยอะนะครับผม
ครับ
ครับและตกลงยังไงทีนี้ถึงได้มาฟันธงเป็น MU-X ตัว หนึ่งจุดเก้า ทีนี้ครับ ดี ดี ไอ ตัวนี้
ก็สิ่งที่ฟันธงก็คือเปรียบเทียบในเรื่องราคาที่เท่าเท่ากัน
อืมฮึ
แล้วก็เทคโนโลยีเนาะในช่วยช่วยในการขับขี่
อืม
เมื่อเปรียบแล้วก็เรื่องประหยัดน้ำมันก็เปรียบเทียบแล้ว เห็นว่า หนึ่งแล้วมันก็ น่าจะดีกว่ายี่ห้ออื่นในความรู้สึกส่วนตัวนะครับนี่ไม่ไม่ไม่มีความ
เอ่อครับเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ไปทดสอบทุกยี่ห้อใช่ไหมครับ
ใช่ ดูข้อมูล
แต่ว่าดูข้อมูลแล้วว่าฟันธงว่าเอ๊ะตัว
ครับ
MU-X น่าจะตอบโจทย์เรามากกว่า
ครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องศูนย์บริการการ อะไรหลังจากที่เราใช้ไปนะก็
บริการหลังการขาย
ครับหลังการขาย
อืม
คิดว่าน่าจะจะ สะดวกแล้วก็ ดูแลเราได้นะ
อืม
เราสามารถที่จะไปใช้บริการได้ในเรื่องของอะไรในเรื่องของการดูแลหลังการขายเรื่องศูนย์บริการอะไรเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะก็คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยครับ
ครับผมครับ
ครับ
ก็เลยตกลงซื้อตัว MU-X หนึ่งจุดเก้า ที่ว่านี้
ครับ
หลังจากที่ซื้อไปแล้วนะครับตั้งแต่เดือน
มิถุนาปีหกห้าครับ
มิถุนายนปีหกห้าก็ปีกว่าแล้ว
ครับยี่สิบสองมิถุนาหกห้า
จำได้แม่นเลยนะฮะ
ครับ
ครับผม ซื้อไปแล้วใช้แล้วเป็นไงทีนี้ครับมันมันเป็นไปตามที่คาดหวังไหมดีกว่าหรือว่าแย่กว่าหรือว่าเท่ากับที่เขาเราคาดหวังเอาไว้มันแตกต่างจากที่เราคาดหวังไหม
ครับ ช่วงแรกๆนะครับ มีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าเออถูกหรือไม่ที่ซื้อรถยี่ห้อนี้ การออกตัวต่างๆรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกนะครับว่ามันไม่
ครับ
ไม่รวดเร็วไม่ไม่อะไรเหมือน
มันไม่ค่อยกระฉับกระเฉง
ใช่
อ่าฮะ
แต่ก็มาเปรียบเทียบว่าเออมันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับเราแต่ถ้าเราอยากจะออกตัวแบบแบบกระฉับกระเฉงแบบรวดเร็วนะเราก็ต้องเหยียบเร่งคันเร่งไปเปลืองน้ำมันเยอะขึ้น
อืมอืม
พอใช้ไปมาระยะหลังนี่ก็ถือว่า ตัดสินใจไม่ผิดนะครับ เราก็พอใจในการขับขี่ต่างๆเพราะในการเดินทางบางวันผมก็ขับทั้งวันอะไรตรงนี้
ครับ
ก็ ใช้ได้ดีแม้ว่าจะไป
ครับ
เที่ยวขึ้นภูเขาเคยเอาไปขึ้นภูทับเบิกก็คิดว่ามันจะ
อือฮึ
ลองดูว่ามันมีปัญหาอย่างไรก็
เออ
ก็คิดว่าปกตินะครับ
ครับ
ก็ขึ้นได้ไปไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกว่าเรากังวลอะไร
ทีนี้อัตราการสิ้นเปลืองครับน้ำมันเป็นไงครับ
ผมอาจจะเป็นคนที่ขี่ ระมัดระวังเรื่องการการขี่นะครับคือวางแผนแล้วก็การสิ้นเปลืองถือว่าเมื่อเปรียบเทียบแล้วก็คุยกับคนที่ใช้ยี่ห้ออื่นนะผมขี่อยู่ปัจจุบันนี้ได้อยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ถึง สิบห้าจุดหก กิโล
ต่อลิตร
ต่อลิตรครับ
โอ้ เท่ากับ city car เลยนะครับผม อันนี้มันเป็นรถ
ไม่ไม่ไม่ทราบ
อันนี้เป็นรถ เอ็ม พี วี
ครับ
ก็คือถ้าเผื่อว่าไปแล้วก็คือเป็นรถขนาดใหญ่แล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ด้วย
ครับ
แล้วก็ตัว body เขาก็ใหญ่ด้วยแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะ
ใหญ่ครับ
ประหยัดเชื้อเพลิงได้ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลต่อลิตรเลยนะฮะ
ครับ
ก็คือเทียบเท่ากับรถขนาดเล็กเลยเป็น city car เลยเครื่องยนต์
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เลย
ครับ
โอ้อันนี้คือเป็นเรื่องที่พอใจไหมขนาดนี้ฮะ
ครับครับก็พอใจในส่วนนี้แม้ว่าเป็นรถที่มียาง
ครับ
ใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นในรถประเภทเดียวกันนะคือขนาดยี่สิบนิ้ว
ถ้าเผื่อ หนึ่งจุด
หน้ายางยี่สิบนิ้วครับ
หนึ่งจุดเก้า นี้ถ้าเผื่อ น่าจะเป็นขอบสิบแปดมั้งฮะ
ขอบยี่สิบครับรุ่น
ขอบยี่สิบเลยเหรอฮะ
อัลติเมทครับ
โอ้ขอบยี่สิบเลย
ครับ
แสดงว่าเป็นตัวท็อปเลยฮะ
ครับตัวท็อปครับ
อ๋อเป็นตัวท็อปมันก็เป็นขอบยี่สิบเลยนะฮะ
ครับ
โอ้ครับ และในแง่ของอย่างอื่นนะสมรรถนะอย่างอื่นนอกจากประหยัดน้ำมันแล้วมีอย่างอื่นไหมที่ประทับใจในตัว อีซูซุนี่ครับ
ในเรื่องเทคโนโลยีในการขับขี่ครับออกนอกเลนก็เตือน
โอ
แล้วก็ตัวล็อกความเร็วครับมันช่วยเบรกให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปแตะ
้
เบรกหรือแตะคันเร่ง ในเราการเดินทางไกลเราเมื่อยที่จะเหยียบคันเร่งกันเราก็ล็อกความเร็วแล้วก็
อ๋อเขาเรียกว่า cruise control
ครับ
มีตัวควบคุมความเร็วโดยที่เราไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งเลย
ตัวนั้น ครับแล้ว
กับเพียงแค่พวงมาลัยอย่างเดียว
ใช่
โอ้มันช่วยเราได้เวลาเดินทางไกล
ครับเพราะว่าเวลาไปเจอรถข้างหน้าที่มีความเร็วต่ำมันก็จะเบรกให้หรือว่าจะมี ข้างหน้าเขาหยุดกระทันหันก็จะเบรกให้เราครับ
อ๋อ มันก็เป็นเป็นระบบ adaptive control
ครับ
adaptive ก็คือว่าเป็นการควบคุมรถจากรถคันข้างหน้าเลย
ครับ
ใช้แล้วคือมันใช้ได้จริงใช่ไหมครับ
ใช้ได้จริงครับ
ข้างหน้าขับเร็วเราก็เร็วตามไปด้วยพอเขาช้าเราก็ช้าด้วย
เร็ว ข้างหน้าหยุดเราก็หยุด ครับ
ข้างหน้าหยุดเราก็หยุดด้วย
หยุดครับ
ใช้ได้จริงไม่ใช่ว่าคำโฆษณา
ครับก็เมื่อเราหยุดว่าคันหน้าเราเลี้ยวออกไปมันก็ไปตามปกติแล้วก็เริ่มเร่งขึ้นไปตามที่เราตั้งความเร็วไว้
โอ้ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ประทับใจ
ครับหรือว่าใช้ได้ดี
อ่าเขาเรียก adaptive control นะครับผม
ครับ
ครับแล้วก็มีขึ้นเขาลงเขานี่เป็นไงฮะเวลาขับมีโอกาสได้ใช้ตัวช่วยไหมฮะตัว assistant ต่างๆนี่ครับ
เอ่อขับขึ้นเขาก็ใช้ตัวเกียร์อ่าเขาเรียกเกียร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับ
ใช้เป็นเกียร์ธรรมดานะจะเป็นในภาษา
อ่าเขาเรียกว่า shift สามารถ shift up shift down ได้เปลี่ยนจากเกียร์ออโต้เป็นเกียร์
ครับ ครับเราก็ สะดวก
manual ได้
ครับเป็นเกียร์ manual แล้วเราก็
เปลี่ยนเกียร์ มันมีหกมันมีหกเกียร์เนี่ยฮะ
ครับ
อ่ามี
เราก็เปลี่ยนได้ที่พวงมาลัยอ่ะจุด paddle shift อะไรตรง
โอ้ paddle shift เปลี่ยนได้เลย
ครับ ครับเปลี่ยนได้เลยเราก็มันขึ้นอยู่กับความเร็วถ้าความเร็วไม่ถึงเกียร์ที่จะสูงขึ้นไปไม่ได้
อืม
มันก็อำนวยความสะดวกให้เราแต่ถ้ารถช้าลงมันก็จะลดเกียร์ให้เรา
ครับ
เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเองก็ได้
ครับแล้วมีเวลาขับรถเข้าโค้งมีอาการย้วยมีการโยนตัวไหม
เอ่อก็ ผมอาจจะขับไม่เร็วเนาะก็ผมไม่ไม่ค่อยเจออย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เจอปัญหานี้
ครับไม่ไม่ค่อยเจอมากนะ
แล้วก็ในแง่ของการ ระบบเบรกควบคุมต่างๆแบบนี้ความปลอดภัยเป็นไงครับผมมั่นใจไหมครับ
ครับก็ก็ก็มั่นใจ
อืม
แต่
ก็ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์
ครับก็ก็ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้
อ่าแล้วสมาชิกในครอบครัวล่ะครับเป็นไงครับพอใจไหม
ครับก็พอใจครับก็ไปไปเที่ยวด้วยกันอะไรบ่อยก็มี
ห้องโดยสารเขาเป็นไงห้องโดยสารห้อง
อ่าครับก็ก็ก็กว้าง
ครับ
ปรับได้ตามความต้องการ
อืม
ครับ
แล้ว บ้านเราเป็นเมืองร้อนเนาะเครื่องปรับอากาศเขาเป็นไงครับเย็นฉ่ำไหม
ครับ อ่าครับเครื่องปรับอากาศนี่ก็ อ่าเย็นปกติครับ
ครับ
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ว่าอ่ามันก็ดีอยู่กว่าอ่ามีต่างกับคนอื่นก็คือตัวเครื่องปรับอากาศนี้มีตัวเครื่องกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยครับ
โอ้ my god ขนาดนั้นเลยนะฮะ
ครับ ครับ นี่ก็เมื่อเปรียบเทียบตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่ที่
โอ้
ราคาเดียวกันนี่
อืม
ตัวอื่นไม่มีครับ
แต่ว่าตัวนี้มีให้
ครับมีให้
ครับ
ครับ
และเห็นว่ามันมีระบบไอ้เชื่อมต่อกับตัวมือถือได้ด้วย
อ่าได้ครับ Apple กับอ่าอะไร Apple CarPlay เนาะ
แอป Apple CarPlay นะฮะ
ใช่ใช่ก็จะ
เชื่อมต่อได้เลยใช่ไหมครับ
เชื่อมต่อได้อัตโนมัติเลยเราเราเราตั้งไว้แล้วมันก็เมื่อเราขึ้นรถก็เชื่อมครับ
โอ้ ทำให้เราเกิดความ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ครับ
เล่น YouTube ได้เล่น Bluetooth ได้ฟังเพลงได้
ได้ครับ ฟังเพลงโทรศัพท์
ใช้ Google Map ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ ครับได้
โอ้เชื่อมต่อนี้ง่ายเลย
ครับ
ของท่านนี้ใช้เป็นมือถือนี้เป็น iPad iPhone หรือว่าเป็น Android
อ่าเป็น iPhone ครับ
เป็น iPhone เชื่อมได้ทันทีเลย
ครับเชื่อมได้ทันทีครับ
ครับผม ก็พูดง่ายว่าปีกว่าๆมานี่คือประทับใจ
ครับก็ยังไม่มีปัญหา
อ่าฮะส่วนศูนย์บริการของ Isuzu ล่ะครับเป็นไงครับผมการเข้าไป
<laughs> ก็
ใช้บริการแล้ว
ก็เข้าไปก็เขาอำนวยความสะดวกดีอยู่ครับ นัดหมายล่วงหน้าก็ได้จองล่วงหน้าก็ได้หรือไปบางทีจองแล้วไปก่อนอะไรเขาก็ ดูแลให้ดีอยู่ครับก็ถือว่า
ครับ
ก็ยังไม่มีอะไรที่ขุ่นเคืองใจ
<laughs> แล้วตัวที่ซื้อมานี่ราคาเท่าไหร่นะฮะที่ซื้อมาจำได้ไหมครับผม
โอนหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พันราคา
หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พันประมาณ
ครับ มันยังไม่ปรับราคาตอนนั้น
ตอนนั้นนะฮะ
ครับ
ครับผมคุ้มค่าไหม
ก็ <laughs> ก็ก็คุ้มก็คงจะคุ้มเลยนะอ่ะ
ถือว่าตัดสินใจไม่ไม่ผิดพลาดนะ
ครับก็ก็คงจะไม่ผิดเพื่อเปรียบเทียบกับกับตัวอื่นด้วยนะครับเพราะมันต้องต้องไปเปรียบเทียบเราจึงรู้ว่าคุ้มไม่คุ้มสำหรับความรู้สึกของเรานะครับ
อ่าฮะถ้าเผื่อเกิดว่ามีคนชมคลิปนี้นะครับอยู่และถามว่าเอ๊ะจะซื้อ
ราคานี้
Isuzu ดีไหมนี่จะบอกเขาว่ายังไงครับ
อ๋อ
จะซื้อรุ่นของท่านผอ.นี่ท่านอาจารย์นี่แหละดีไหม
โอ้มันขึ้นอยู่กับความ การไปหาข้อมูลของแต่ละคนความต้องการความจำเป็นที่ต้องใช้พฤติกรรมการขับขี่ครับ
อืมอืม
เปรียบเทียบกันไม่ได้เอาตัวเอาอย่างกันไม่ได้
ครับ เอาเป็นว่าต้องถามตัวเองก่อน
ใช่ต้องถามตัวเองก่อน
ถามตัวเองก่อนว่าชอบขับรถแบบไหน
ครับใช่
อ่าสมรรถนะแบบไหนเอาไปใช้ประโยชน์อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ เรามีพฤติกรรมการขับที่รวดเร็วชอบแซงปาดอะไรหรือเปล่า
อ่า ชอบปรูดปาดไหมชอบความแรงไหมหรือว่าชอบความประหยัดประมาณนี้นะครับ
ครับ ใช่ ก็ก็ต้องไปไปพิจารณาสำหรับแต่ละบุคคลครับ
อ่าเพราะความคนเราความชอบไม่เหมือนกัน
ครับครับ
แต่ว่าในมุมมองของท่านอาจารย์เองมองว่าตัวเองซื้อมานี่คือตรงสเปคที่เราวางเอาไว้
ครับ
พอใจ
ครับก็ก็ก็พอใจครับ
ครับแต่ว่า แต่ว่าช่วงแรกๆอาจจะดูอื่นหน่อยนึง
ครับ
อ่าแต่ว่าพอมาปรับวิธีการขับก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้แต่ว่าตัวฟังก์ชันการใช้งานเขาก็ตอบโจทย์
ใช่ ครับ
อ่าฮะถ้าเผื่อ เอ่อสิ่งที่ถ้าเผื่อถามว่าสิ่งที่ชอบที่สุดนะครับใน Isuzu ตัวนี้คืออะไรครับสิ่งที่ชอบที่สุดเลยในมุมมองของท่านของท่านอาจารย์นะครับ
ที่ชอบที่สุด
เป็นรูปร่างหน้าตาเป็นสมรรถนะหรือว่าเป็นราคาหรือว่าเป็นความประหยัดหรืออะไรครับ
เออ รูปร่างกับเทคโนโลยีรูปร่างนี้เป็นเป็นส่วนสำคัญครับสำหรับผมผมว่า
อืม แล้วหล่อหล่อเหลานะรุ่นนี้นะหล่อเขาออกแบบได้สวยนะ
ครับครับ ครับออกแบบได้ได้สวย
ได้สวยตรงใจเลย
ครับก็ก็
ดูทันสมัย
ก็นั่นคือถ้ามองจากภายนอกตัวนี้ก็ตัวหนึ่งที่ที่ตัดสินใจครับก็รูปรูปร่าง
สวยเลยล่ะ อ่านี่ตัว รูปร่างหน้าตานี่มาก่อนเลยถูกใจ
ครับครับ
แล้วประการต่อไปคือ
คือก็ประหยัดน้ำมันนี่แหละ
การประหยัดน้ำมันนะครับ
ครับเพราะว่าเรา การใช้รถก็มีค่าใช้จ่ายแต่ประหยัดได้บ้างเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วก็ก็น่าจะดีเพราะเราใช้รถระยะยาว
ครับ อือฮึ ครับ
ครับแล้วก็ใช้บ่อย
แล้วก็ตัวต่อไปก็คือเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ
ที่ให้มานี่คือว่าครบถ้วนเลย
ครับก็เหมาะกับราคาเปรียบเทียบราคาขนาดนี้เนาะก็ขึ้นอยู่กับราคาด้วย
ครับผม อ่าโอเคครับ
แต่อยากได้ดีๆก็ราคาแพงมันก็ดีขึ้น
ครับมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายกับผู้ที่ชมคลิป YouTube นี้ไหมครับรักคนรักรถกับผลนุพรนี่ครับเชิญครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ก็ถ้าสนใจ จะซื้อรถไม่ว่าจะซื้อรุ่นไหนก็ต้องเปรียบเทียบแล้วก็ศึกษาความต้องการของเรา
ครับ
นะเป็นหลักครับจะไปซื้อตามคนอื่นไม่ได้แล้วก็พฤติกรรมที่เราพอใจ
อ่าฮะ
มันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลครับ
ครับ
แต่ว่าอีซูก็ถ้าคนที่สนใจเรื่องการประหยัดขับแล้วก็สะดวกมันมีเครื่องอำนวยมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนี่ผมว่า รุ่นนี้ก็ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
อืมครับ
ใช้ได้ผมใช้แล้วผมก็ก็ถูกใจอย่างเช่นเราจะถอยหลังอะไรมันจะมีสัญญาณเตือนให้เราหมดถ้ามีคนผ่านมีวัตถุ มีรถผ่านมามี อะไรอยู่ข้างหลังเรานี่ก็ เราก็ ไม่ต้องระมัดระวัง มากเท่าที่ควรเพราะมันมีอุปกรณ์พวกนี้ช่วยเราได้เยอะอยู่ครับ
อืมครับ ครับสุดท้ายจริงๆต้องรายการรักคนรักรถกับพนุพรนะครับต้องขอบคุณท่านอาจารย์วินัยไมถึงนะครับ เป็นข้าราชการบำนาญนะครับที่ตอนนี้ก็เกษียณแล้วก็ทำสวนยางด้วยแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้รถนะครับอิซูซุนะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับแล้วก็ตัดสินใจบอกว่าไม่ผิดพลาดครับขอบคุณอย่างมากครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการรักคนรักรถครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ